สวัสดีครับพี่นุจากช่อง classic nu ครับหลังจากที่ช่องพี่นุนะครับเคยอาบน้ำกับลูกโป่ง หนึ่งพัน ลูกไปแล้วนะครับแล้วก็เคยอาบน้ำกับเป็ดสองร้อยตัวไปแล้วนะครับวันนี้นะครับเราจะกลับมาอาบน้ำกันอีกครั้งนะครับแต่สำหรับสิ่งที่เราจะมาอาบน้ำด้วยในวันนี้จะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับพี่นุก็จะมาอาบน้ำกับมาม่านะครับหนึ่งร้อยซองนะครับถ้ามาม่าหนึ่งร้อยซองมารวมตัวกันนะครับมันก็จะเป็นมาม่าชามยักษ์นะฮะแต่วันนี้เราจะมาใส่ในสระน้ำเป่าลมนะครับให้มาม่ามันเต็มสระน้ำแล้วเราก็จะลงไปอาบน้ำกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะครับโอ้ โห โอ้ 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 เอาแล้วนะครับเดี๋ยวพี่นุจะเอามาม่านะครับลงไปในสระน้ำเป่าลมแล้วนะครับวู้ วู้ เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องแกะซองก่อนดีกว่าเดี๋ยวแกะซองก่อนดีกว่าครับ ตอนนี้พี่นุเอามาม่าหนึ่งร้อยซองนะครับลงไปในสระเป่าลมแล้วนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ มาม่าหนึ่งร้อยซองนะครับ อืมอร่อยใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันเข้าไปในสระแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำให้เต็มเลยนะครับแล้วเราก็จะมาดูตอนที่เส้นมันลอยขึ้นมาเต็มสระนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ครับตอนนี้พี่จูก็ใส่น้ำเข้าไปเต็มสระเป่าลมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยทิ้งวันไว้สักสิบนาทีนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นสระเป่าลมกันนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปดูมาม่าในสระเป่าลมกันนะครับว่าผ่านไปสิบนาทีแล้วครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้นี่ครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับตอนนี้มาม่ามันเต็มสระน้ำแล้วนะครับดูนะครับโอ้ ดูนะครับ วู้ เดี๋ยวเราจะลงไปที่สระน้ำเป่าลมนะครับ กับมาม่าพวกนี้นะครับ ว่าลงไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ นี่นะครับ วู้เดี๋ยวพี่นุชจะค่อยๆลงไปแล้วนะฮะ โอ้ ลงไปแล้วเฮ้ย ใต้ล่างมันก็มีเส้นด้วยนะครับเนี่ยนะครับไอ้พวกที่มันแตกกันเล็กๆอ่ะมันก็อยู่ใต้ล่างเต็มเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะลงไป โอ้ โอ้ สุดยอดมากครับ โอ้ อ๋อ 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 โอ้ตอนนี้พี่นุอยู่ในสระเป่าลมกับมาม่าหนึ่งร้อยซองนะครับ โอ้ ดูนะครับมันเยอะมากเลยนะครับโคตรเยอะเลยนะครับ โอ้มันอยู่ใต้ล่างอีกเยอะเลยนะครับ ดูนะครับโอ้ โอ้มันเยอะมากเลยเห็นไหมครับมาม่านะครับ โอ้ มีใครอยากลงมาเล่นในสระน้ำเป่าลมกับมาม่าร้อยซองไหมฮะโอ้ เยอะมากเยอะมาก ใครอยากมาเล่นมาเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมมันดีกว่านะครับ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ อืม จืดมากเพราะว่ามันไม่ได้ใส่เครื่องปรุงนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะลองดำไปดูใต้น้ำกันนะครับ ว่าใต้มาม่านั้นมันจะเป็นยังไงนะครับ เอาแล้วนะหนึ่งสองสาม หนึ่ง สองสาม ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็นทรงผมมาม่านะ ปีศาจมาม่า ครับเดี๋ยวเราจะลองโดดลงสระมาม่ากันนะครับว้าว ทิ้งตัวข้างหลังดีกว่า หนึ่ง สองสาม ว้าว หนึ่งสองสามสาม เดี๋ยวเราจะไปโดดไกลๆจากทางด้านนู้นเลยครับ และนี่ก็คือการอาบน้ำกับมาม่านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่นุด้วยนะครับ และใครที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกด subscribe ช่อง classic nu ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะมันจะแจ้งเตือนก่อนใครเวลาพี่นุอัพคลิปนะครับ และถ้าอยากให้พี่นุอาบน้ำกับอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าหาได้พี่นุก็จะเอามาอาบให้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นุต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โอ้